พอไหมพอไหม แค่นี้คุ้มแล้วนะ อ้าว สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่ง คลิปนี้เกิดจากความฟุ้งซ่านและความคันล้วนๆของผมเลยนะ เรื่องมันมีอยู่ว่าผมไปเจอฟังก์ชัน Tree of Darkness ซึ่งเอาขยะอะไรก็ได้ 3,000 ชิ้นมาแลกเป็น Star Crystal 1 อันเว้ย ก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ เราจะหาขยะยังไงให้ได้เยอะๆ นั่นก็คือการส่งเบสไปหาของหรือเจ้า Dispatch นั่นเอง
Okay.
ทีนี้เนี่ยผมก็มานั่งไล่เช็คว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมาเราเอาตั๋ว Duel ทุกใบไปแลกเบส3ดาวหมดแล้วนี่หว่า ตอนนี้เบส3ดาวเราก็ขาดอีกแค่3ตัวเอง ส่วนเบส1ดาวเราขาด3ตัวเหมือนกัน แล้วเบส2ดาวล่ะ โห ขาดไปเท่าไหร่เนี่ย ขาดไป15ตัว เท่านั้นแหละกิเลสเกิดเลยทุกคน ถ้าเรามีเบสมากขึ้น เราจะส่งหาขยะต่อรอบได้มากขึ้น ไหนลองเช็คด่านออกซิว่ารอบนึงเนี่ยเราได้ขยะกี่ชิ้น โอ้ส่งทีนึงได้160ชิ้น แล้วถ้าเราใช้ตัว3ดาวทั้งหมดมาส่งอะ โอ้รอบนึงได้320ชิ้น ถ้าเป็น2ดาวหมดก็น่าจะได้ประมาณ250ชิ้นต่อรอบเลยนะ ดังนั้นเนี่ยวันหนึ่งเราก็น่าจะหาขยะเพิ่มได้อย่างต่ำ 2,000 บวกชิ้นเลยแหละ เอ๊ะ แล้วเราจะไปหากล่องสุ่มจากไหนล่ะ มันคราฟได้ไหม มีขายหรือเปล่า ทีนี้เนี่ยผมก็ไปพบความจริงที่โหดร้ายนะครับ ก็คือมีครับ แต่ว่ามันขายกล่องละ100เหรียญแมว จำกัด 20 กล่องต่อเดือน โอ้ เจ้า Dispatch Box นี่มันคราฟไม่ได้นะ ไปถามผู้เล่นเก่าเนี่ย เขาก็บอกว่ามันมีแจกตามกิจกรรมล็อกอิน นี่นะ วันที่3 วันที่ 15 แล้วก็พวกกิจกรรมอื่นๆ มันไม่คุ้มหรอก เก็บแมวไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า แต่ด้วยความดื้อรั้นของผม ถ้าเรามีเบสเพิ่มมาอีกสัก 7-8 ตัวหรือ 2 ทีม ก็เท่ากับว่าเราจะส่งไปหาขยะเพื่อทำ Star Crystal ได้เพิ่มเกือบๆ 2 อันต่อวันเลยนะ ถ้า Star Crystal ใน Secret Shop ที่เราเจออันละ 100 เหรียญแมวเนี่ย ก็แสดงว่าถ้าเราลงทุนไป 20 กล่องหรือ 2,000 แมว แล้วเราได้ Star Crystal วันละ 1-2 อัน 10-20 วันก็คืนทุนแล้วนี่ เอ๊ะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นกำไร Passive Income เลยนะเว้ย Income ในเกมนะ แต่ในชีวิตจริงนี่เสียตังค์นะทุกคน หลังจากเกริ่นกันมานานนะครับ ก็ต้องมาดูความน่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์ม.4 กันนิดนึง ในการที่ได้ตัวไม่ซ้ำของผมก่อนเนาะ โดยเบส1ดาวเนี่ย คิดเป็น 9.38% ขาด 3 ตัวก็คูณ 3 เข้าไป เป็น 28.14% เจ้าตัวเบส2ดาวโอกาสได้ 1.25% คูณ 15 ตัวก็เท่ากับ 18.75 และเบส3ดาว 3 ตัว โอกาสออก 0.31 คูณเข้าไปก็เท่ากับ 0.93 รวมทั้งสิ้นโอกาสที่จะได้ตัวไม่ซ้ำเท่ากับ
Okay.
47.82% แล้วก็จะลดลงไปเรื่อยๆ หากว่าเราได้ตัวไม่ซ้ำติดต่อกัน ซึ่งผมคิดว่ายังไงมันก็ต้องออกตัวซ้ำบ้างอยู่แล้ว เราก็ไปลุ้นไอ้เจ้าฟิวชั่นอีกทีนึงแล้วกัน จะได้สุ่มอีกรอบนึงนะครับสำหรับตัวที่ซ้ำเนาะ เอาละในเมื่อคนอื่นห้ามแต่เราดื้อก็ไปให้สุดหยุดที่มาม่า โดยผมเนี่ยได้เติม Level Reach Pack ไปแล้วนะ ได้มา 1,900 เหรียญแมวนะครับ เติมใน iOS ก็จะถูกกว่าตกแพ็คหนึ่ง600 บาท ถ้าเราสุ่มเนี่ยเราขอสุ่มทีละ 5 กล่องแล้วกัน โดยถ้าเราได้ตัวไม่ซ้ำครบ 4 ตัว ผมจะหยุดนะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปลุ้นกันนะครับ จัดไป 500 เหรียญแมว ขอให้ 5 กล่องนี้ไม่ซ้ำสัก 4 ตัวไปเลยนะ จะได้จบๆไปนะครับนะคลิปนี้ มาเกินซะตั้งนาน พร้อมแล้วไปกันครับ กองมา กดครับ 2 ดาวลูก 2 ดาว 1 ตัว 2 ดาว 2 ตัว 2 ดาว เอ้ย 1 ดาว 1 ตัว โอ้ย 1 ดาวซ้ำ และ 1 ดาวซ้ำครับ แสดงว่าเราได้ตัวไม่ซ้ำมา 3 ตัวนะทุกคน โอ้ย 500 พอไหม พอไหม แค่นี้คุ้มแล้วนะ ออก 2 ดาวมา 2 ตัวนะ โอกาสมัน 18% ป่ะ หลังจากนี้เปอร์เซ็นต์มันจะลดลงอีกนะ มันจะหักไปอีกนะครับ ฟิวชั่นไหมทุกคน เราจะได้ save เหรียญแมว เราเอาตัวซ้ำเนี่ย ตัว 1 ดาวเนี่ย ฟิวชั่น แล้วก็ลุ้นให้มันออก 2 ดาว หรือไม่ก็ออก 1 ดาวแต่ตัวไม่ซ้ำนะครับ เมื่อทำการฟิวชั่นจะได้รับพันธมิตรที่มี rank เท่ากันหรือสูงกว่า 1 ระดับ เอา 1 2 3 กด ปั๊บ
Surprise, motherfucker.
พารา เอ้ย 2 ดาวแต่มันซ้ำ โอ้ย อุตส่าห์ออก 2 ดาว มีตั้งหลายตัว ซ้ำได้ยังไงเนี่ย เมื่อกี้นี่จัดไป 150 บาทไปแล้วนะ เอาไงดีวะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ ไล่ดูครับ ไล่ดูพันธมิตรที่เรายังไม่ได้ครับ มันยังมีโอกาสอีกเท่าไหร่เนี่ย 1 ดาว เอ้ย 1 ดาว 2 ตัว ก็เท่ากับ 18% โอ้ย 2 ดาวอีกบานเลย ผมว่าต้องไปต่อว่ะทุกคน นะ จังหวะนี้เนาะ เกิดมาตั้งนานนะ คลิกครั้งเดียวแล้วจบคลิปมันก็ยังไงอยู่นะ เอาจัดไปอีกสัก 500 แมว ขอให้ 3 ดาวหลุดมาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ มาครับ พร้อมแล้วนะ กองมา หาเรื่องให้นอนไม่หลับอีกแล้ว Nonnoi กดเลย MVP เคลียร์ ซ้ำ ซ้ำใช่ไหม เอ้า อ๋อ กดทีเดียว เชี่ย กดทีเดียว เอาใหม่ เอาใหม่ กองอีกทีนึง ตะกี้หลอก ตะกี้ตีลูกหลอกไปทีนึงครับ กด 2 ดาวมาเร็ว 1 ดาวซ้ำ 1 ดาวซ้ำ 3 ดาว 3 ดาวซ้ำ เฮ้ย 3 ดาวตัวใหม่ พอ หยุดเลย ฉันพอแล้ว พี่จ๋า พอแล้ว ได้โซรินมา เอ้ย หลุยซ้ำหรอ หลุยนี่3ดาวป่ะ น้องหลุยก็3ดาว เฮ้ย แต่2ดาวไม่ออกเฉยเลยว่ะ พอไหมทุกคน โอ้โห แล้ว ถ้าเราได้ เฮ้ย จิน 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 เฮ้ย มาลุ้นฟิวชั่นกันต่อ เผื่อได้2ดาวมาเพิ่มนะ ไปครับ พิธีรีตองครับ กรองมา แมวไปนิดนึง กดครับ พาราอีกแล้วเหรอ แล้วยังไง แล้วยังไง พาราหนึ่งแต่3ดาวก็ได้ลุ้นนะเนี่ย เอาจริงๆถ้าได้3ดาวอีกตัวได้ลุ้นนะครับ พอดีไหม พอดีกว่าเนาะทุกคน ผมใช้ไป1,000เหรียญแมวนะ เหลือ900เหรียญแมวไว้ผมไปรีดันทำอย่างอื่น อย่างที่แบบ เพื่อนๆในกิลก็เตือนผมมานะครับ ทั้งในไลน์กรุ๊ปในไลน์กิลนะก็เตือนมานะว่าอย่านะ Nonnoi อย่านะครับ อย่าอย่างนี้เลยนะ เอาถ้างั้นผมมาเปิดให้ดูเท่านี้แล้วกันนะ ถือว่าผลประกอบการวันนี้ก็คือได้1ดาวใหม่2ตัว 2ดาวใหม่2ตัว แล้วก็3ดาวใหม่1ตัวนะครับ ก็ถือว่าได้ทีมใหม่1ทีมนะ ในงบ 1,000 เหรียญแมวนะครับ ผมก็จะได้เอาขยะเนี้ยไปเทใส่ลงใน Tree of Darkness นี้นะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเพิ่ม Star Crystal เนาะ โดยส่วนตัวผมนะ พอได้มาลองเปิดจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่สนุกเลยทุกคน มันลุ้นเกินไปเว้ย หัวใจจะวายนะ ผมว่าเอาเหรียญแมวไปทำอะไรที่มันแบบเสี่ยงน้อยกว่านี้ดีกว่านะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบอยากลองดูแบบ Nonnoi บ้าง หรือว่าคิดว่าสิ่งที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ย เอ้ย มันก็ดูเหมือนมีเหตุผลเหมือนกันนะ แล้วก็ไม่ติดขัดเรื่องการเงินนะครับ ถ้าอยากลองเสี่ยง อยากลองใจเต้นตึกตักตึกตักเนี่ย ก็มาลองกันได้นะ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Nonnoi เกมมิ่งแล้วก็เกม Ragnarok Labyrinth NFT ด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้ยโคตรมันเลยว่ะ
君なのかな、違うのかな、目を。